สวัสดีครับเพื่อน เดี๋ยววันนี้จะพามาดูมะขามต้นนี้เพื่อน ให้รับชมเป็นแนวทางนะเพื่อนนะ เพราะว่าช่วงนี้ผิวเขากำลังไอ้นี่ผิวกำลังเก่าเลยเพื่อน ผิวเก่า เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปทรงนะเพื่อนนะ ชมเป็นแนวทางนะเพื่อนนะต้นนี้ เห็นเขาฟูๆดีนะเพื่อน ใบเขาฟูเขียวมากเลยต้นนี้ ก็ได้หลายต้นเนี่ยช่วงช่วงนี้ เป็นมะขามผ่ารากนะเพื่อนนะ รากครับเหมือนที่ผมจัดให้ดูนะเพื่อนนะ ก็จัดธรรมดาใส่โฟมธรรมดานะเพื่อนนะ แล้วก็ยกรากขึ้น ผิวเขาเก่าดีนะเพื่อนนะ ผมก็เลยจะให้มาชมแนวทางนะเพื่อน เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างบน ใบก็จะเขียวเลยนะเพื่อน ฟูมากนะเพื่อนต้นนี้ กำลังฟูจะได้สร้างรายละเอียดแล้วนะเพื่อนนะ แต่กิ่งก็จะ กิ่งเขาผมก็จะได้ไอ้ขนาดแล้วนะเพื่อนนะ ขนาดเขาได้แล้วนะ ขนาดกิ่งได้แล้ว ผมจะเริ่ม เดี๋ยวผมจะเอาอีกนิดนึงนะผมก็จะมาสร้าง ไปสร้างรายละเอียดนะเพื่อนนะ ว่ากิ่งเขาได้กิ่งมาผมวางตำแหน่งกิ่งนี้ กิ่งก็ใหญ่ใหญ่ใหญ่พอสมควรแล้วเพื่อนนะ เพราะเขากำลังฟู ผมจะปล่อยผมต้องการกิ่งใหญ่อีกนะเพื่อน ว่าผมต้องมา ผมต้องมาสร้างกิ่งตกนี้อีกนะเพื่อน กิ่งกิ่งตกเนี่ยผมต้องมาสร้างอีกนะเพื่อน เพราะว่าผมผมได้มาซับซับขวาเอ้ซับซ้ายแล้วเพื่อน แล้วก็ขวากิ่งนี้กำลังจะโตนะเพื่อน กิ่งนี้กำลังโต ดูชมกิ่งนี้ กิ่งนี้กำลังโตนะเพื่อนจะมา เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันน่าจะทำยากอยู่เพื่อน มันต้องมามาทดสร้างอีก สร้างบิดอีก นี่นะผมจะทำเป็นตกมาอย่างนี้นะเพื่อนนะ ย้อยตกมาอย่างนี้ นี่รูปทรงผมจะเอาย้อยตกมาอย่างนี้นะเพื่อนนะ เพราะว่าเขาเป็นมะขามเพาะเมล็ดนะเพื่อน ยอดก็ ยอดกำลังตั้งขึ้นนะเพื่อน ยอดผมกำลังตั้งขึ้น แต่ช่วงไอ้ลำต้นนี้ผมว่ากว่าจะจบก็จะโตอีกนะเพื่อนนะ สร้างสร้าง สร้างจะจบนี้น่าจะโตขึ้นอีก เพราะว่าถ้าถ้าบิดสร้างแต่ตอนตอนตอนเล็กนะเพื่อนนะ ลำต้นเขาก็จะโตขึ้นอีกนะ ผมว่าน่าจะชิดนะต้นนี้ ตรงนี้น่าจะชิด แต่ผมว่าพอดีสวยพอดีกำลังสวยนะ รากกำลัง รากกำลังดี รากหกเส้นนะเพื่อนนี่ รากหกเส้นกำลังสวยนะเพื่อน เพราะว่า ความห่างรากเขาโตขึ้นมาอีก มันจะดูพอดีเลยนะเพื่อนนะ ผมถึงบอกว่ารากประมาณ หกเส้นนะเพื่อน ห้าหกเส้น ห้าเส้นหกเส้นเจ็ดเส้นแปดเส้นกำลังสวยนะเพื่อน ไม่เยอะไม่เยอะไม่น้อยนะเพื่อนนะ เพราะว่ามันความพอรากเขาโตขึ้นมาอีก โตขนาดโตขึ้นมาอีก มันก็เกือบชิดมันจะสวยพอดีนะเพื่อนเอารากอยู่ประมาณหกเส้น มองประมาณหกเส้นกำลังสวยหกเจ็ดเส้นนะเพื่อน ไล่ไปประมาณห้าหกเส้นเจ็ดเส้นนะเพื่อนกำลังสวย เดี๋ยวติดตามชมไปเรื่อยนะเพื่อนนะต้นนี้นะ เดี๋ยวผมจะ อัปเดตให้ชมเรื่อยๆเพื่อน